สวัสดีครับเอ่อ Toyota Sienta รุ่น V นะครับ รุ่นก่อน Minor Change ติดตั้งจอ Android พร้อมกล้องรอบคันนะครับ เป็นระบบ สาม ดี จอเป็นขนาด สิบ นิ้วนะครับ คุณภาพเป็นจอ คิว แอล อี ดี นะครับ คุณภาพสูงเป็นจอ เอช ดี แล้วก็ตัวกล้องเป็นเลนส์ Sony นะครับ คุณภาพ เอช ดี เช่นกันทั้ง สี่ ตัวนะครับ ตัวจอเป็นลักษณะจอ Android เวอร์ชันเก้า นะครับ สามารถลง App Store เพิ่มได้นะครับ เหมือนจอมือถือ Android ทั่วไปนะครับ ก็ลงแอปต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็น Look ที วี เอส ดับเบิลยู นะครับ หรือว่า JOOX นะครับ นะครับ แล้วก็ มี Google Map ใช้งานได้นะครับ ตัวจอก็ตอบสนองไวรวดเร็วนะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องก็เป็น สามร้อยหกสิบ องศาตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นตัวกล้องรอบคันนะครับ สามารถกด preview รอบคันได้นะครับ ดูได้ทุกมุมนะครับ ในกรณีที่เราต้องการเลือกดูมุมมองด้านไหนก็สามารถทัชไปที่มุมนั้นได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ตรงนี้ก็ได้นะครับ มุมมองที่ชัดเจนเป็น สอง ดี ก็ได้สามารถเปลี่ยนอย่างนี้นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับ วันนี้แล้วก็ตัวกล้องตัวนี้สามารถบันทึกเหตุการณ์ได้ทั้งสี่ตัวนะครับ โดยที่เราสามารถเลือกมุมมองดูได้ว่าตัวนี้บันทึกอะไรเหตุการณ์เป็นยังไงนะครับ โอเค อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เป็นการเชื่อมต่อ CarPlay นะครับ CarPlay รุ่นนี้สามารถใช้ได้สองวิธีเลย คือ หนึ่ง เชื่อมต่อผ่านบลูทูธ และอย่างที่สอง คือเชื่อมต่อผ่านสายนะครับ ในกรณีนี้เครื่องนี้เราเชื่อมบลูทูธไปแล้วนะครับ เราเชื่อมต่อผ่านสัญญาณบลูทูธเลยนะครับ ขั้นแรกก็ถ้าเชื่อมบลูทูธเราก็เข้าไปเชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะครับ หา device นะครับ แล้วจากมือถือเนี่ยเปิดจุดบลูทูธนะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับอ่าเราก็มากดเข้าว่า C-Link ตัวนี้นะครับ จะขึ้นถามว่า iPhone นะครับ ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเครื่องนี้เชื่อมไปแล้วนะครับ นี้เราก็จะเล่นเหมือน CarPlay ทุกอย่างนะครับที่แอปนะครับ ฟังเพลงได้จากตัวนี้นะครับ ก็เลือกเพลงจาก Spotify ก็ได้นะครับ ฟังเพลงไปแล้วก็สามารถยังค้างได้นะครับ การพอเมื่อไม่ใช้นะครับ ก็กดออกก็สามารถเล่นฟังก์ชันอื่นได้เลยนะครับ
ในส่วนของการทำงานกล้องรอบคันในขณะรถวิ่งนะครับ เราสามารถเลือกกดดูที่ไอคอนคำว่า สามร้อยหกสิบ พาโนรามาได้นะครับ ก็จะมีมุมมองกล้องรอบคันขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราสามารถทัชสกรีนในมุมต่างๆที่เราต้องการดูได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังด้านหน้านะครับ หรือว่าจะเป็นด้านซ้ายนะครับ กล้องก็จะทำงานด้านขวาก็ได้เช่นกันนะครับ กดดูภาพใหญ่เต็มจอก็ได้นะครับ ต่อไปเรามาดูภาพความคมชัดของจอนะครับ อันนี้เป็นภาพแคปหน้าจอมาจากตัวเครื่องนะครับ อันนี้เป็นการเล่นวิดีโอนะครับ แล้วก็เป็นภาพของกล้องบันทึกทั้งสี่ตัวนะครับ ความชัดนะครับ แล้วก็โหลดแอป Netflix นะครับ สามารถโหลดมาใช้งานได้เช่นกันนะครับ รวมไปถึงแอป Look ที วี นะครับ ดูทีวีออนไลน์ฟรีนะครับ หรือจะสมัครแพ็กเกจให้ดูมีออปชันมากขึ้นก็ได้ อันนี้เป็น CarPlay นะครับ ที่มีติดมาอยู่ในเครื่องเลยนะครับ ครับแอปสุดท้ายก็เป็น YouTube นะครับ เล่นได้แน่นอนนะครับ ความคมชัดสามารถปรับเป็น เอช ดี ได้เลยขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมต่อนะครับ แล้วก็การแบ่งหน้าจอเล่นก็สามารถทำได้นะครับ ดูหนังไปนำทางไปนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Kook Auto Shop นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก หก ครับ ขอบคุณครับ